เย
โอเค
้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน พร้อมกับ reaction ของมินหญิงและก็มินชายอีกแล้
อ่ะวันนี้
ว เย้
เพลงอะไรวันนี้
วันนี้เราจะมาดู MV Mantra ของ Jennie Blackpink ที่เขาบอกว่าแซ่บมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
อ่ะ
รีแอคกัน
ลองฟังแต่แรกเลยนะ
Pretty, pretty, pretty. Just pretty no more. Just
สวยอะ
อืม
เราชอบอยากผิวสะอาดแบบนี้
อืม
หุ่นดีมาก
เนาะ
และเพลงดีด้วย โอ้โห
อื ม
อยากไปย้อมผมเพิ่มเลย
อืม อันนี้เขาใส่วิกป่ะหรือว่า
ผมจริงผม เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะวิก
วิกเดี๋ยวพอตะกี้อีกทรง
เออ
เป็นวิก อืมเอารถเข้าในนี้เลย
ชอบเท่านี้
โอ้รถขนน้ำมัน
เมคอัพดีมาก ชุดดีมาก
อืม อืม อู้ ตึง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 ้
โอ
แลมโบกินี่ป่ะเนี่ยสมัยก่อน
ชาแนลเยี่ยวราดมาก รถกี่คันเนี่ยเธอนับไหม
อืมแล้วอันนี้เป็นตัวแบบหายากเลยนะเป็นแบบสมัยเก่าอ่ะเป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นแรกๆอ่ะที่หายากอ่ะ
รอ
รุ่นเก่าเก็บ
นี่ทำผมรอเลียนแบบเลย
อืม อ
เหมือนถ่ายเมืองนอกไหมเธอ
ืม
เหมือนถ่ายถนนเมืองนอกไหม
เมืองนอกอยู่แล้ว
เออ สนุกอะ เพลงดีนะเนี่ย
อืม นี่เหมือนอเมริกาเหมือนอะไรสักอย่าง
อืมเหมือนเออ
น่าจะอเมริกา
น่าจะอเมริกา
ไม่น่าจะเกาหลี
ตัวแม่มากอะ
อืมอืม
ปับปับปับ
อืม
ตึมตึม สวยเนาะ
เออ
ตึมตึบ
โอ
โอ
ย
มาหุบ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 
วู้
ปรบมือปรบมือปรบมือให้ jennie สุดยอดคือเราชอบ
เป็นไง
jennie แบ็คพิงมากแล้วก็
อืม
เราต้องขออวย
เป็นไง
แต่ว่าขอติแค่ข้อเดียว MV สั้นเกิน
คือกำลังสนุกนะกำลังมัน
เออกำลังสนุกแบบจบแล้ว มันน้อยไปค่ะ
คือเหมือนแบบ 2 นาทีกว่าเธอ
มันน้อยไป
คือมันคือเพลงสมัยใหม่
มันน้อยเกินไป
เพลงสมัยเนี้ยแม่ง2 นาทีกว่าทั้งนั้น แต่
<laughs> ทำน้อยเกินไปคืออ่ะเธอชอบตรงไหนบ้างเธอคอมเมนต์หน่อย
นั่นแหละ คือชอบตั้งแต่ดนตรีชอบดนตรีตึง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 คือโยกแน่นอน
อืม อืมอืม
คือใครฟังก็โยกขับรถก็คือไม่ง่วง
อืม
เนาะแล้วก็ออกกำลังเงี้ยฟังได้ตอนออกกำลังก็สนุกตอนขับรถก็สนุกฟังได้ตอนทำงานตอนอะไรคือมันฟังได้หลาย
อืม
หลายแบบสถานการณ์เลยรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบค่อนข้าง positive ค่อนข้าง energy มี energy ที่ดีใช่แล้วก็
อืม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 
แบบ jennie เขาก็คือมีความน่ารักมีความสดใสแล้วก็มีความสวยอยู่แล้วคือ MV ดีมากเพลงดีมาก
อืม
MV คือแบบเขาเต้นแบบ ได้เป็นเพลงเดี่ยวที่แบบได้เห็นแต่ jennie เลยอะเออชัดเจนเลยรอบนี้
อืม เลิศมากคือ
ส่วนตัวเธอว่าไงบ้าง
ส่วนตัวเราชอบความ
เป็นไงชอบตรงไหน
แฟชั่นชุดแต่งหน้าคือเราว่า makeup คือเลิศผมคือเลิศชุดคือเลิศเรารู้สึกว่าเขา
ผม เป็นไง
jennie เป็นคนที่มี taste แบบเรื่องของแฟชั่นเนี่ยดีดีมากๆส่วนตัวเราจะแบบชอบรู้สึกแบบผู้หญิงอยากจะแต่งตามแล้วว่าลุคแต่ละลุคอ่ะ
อืมอืมอืม
คนจะต้องเอาไป cover ไปทำ TikTok ไปทำ อะไรที่แบบเลียนแบบเยอะแน่ๆอัน
เป็น role model เลยเนาะในการ
นี้เรา เออเราคิดว่าคนน่าจะไปเลียนแบบกันเยอะแน่ๆแล้วก็รถเยอะมากมีรถกี่คันล้ำเหลือปะล้ำปะเหลือ
เอาไปต่อยอด อืม แล้วแต่ละคันนี่คือแบบหายากทั้งนั้นเป็นซุปเปอร์คาร์แบบตัว rare ทั้งนั้น
เออ ใช่แล้วก็เพลง ติดหัวนะ
ติดหูเลยตึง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 
ตึดตึดตึดตึงตึดตึดตึงตึดตึดตึงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็น MV ที่ได้ดูซ้ำๆแล้วก็อยากให้แบบแบ็คพิงทุกคนนะที่ออกโซโล่แบบประสบความสำเร็จนะคะก็เลยรู้สึกว่าใครมีความคิดเห็นยังไงชอบตรงไหนเนาะอยากให้คอมเมนต์นะอยากให้ไปสนับสนุนนะคะ
อืม
ทุกคนที่เราชอบเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีโรเซ่มาอีกเป็นอัลบั้มมาทั้งอัลบั้มเลย
รู้สึก อ่า ต่อเลยอันนั้นคือมาเป็นอัลบั้มเลยเนาะ
ใช่แต่ว่า ช่วงที่น้องลิซ่าจริงๆจะเดี๋ยวจะ react เพลงน้องลิซ่าอยากให้ react เพลงเดี่ยวอันไหนของน้องลิซ่าก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวจะได้ลองทำตัวนั้นเลย
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะทำตัวนั้นๆเพราะว่าตอนที่ช่วงที่น้องลิซ่าออกมาตอนนั้นพวกเราไม่ว่างกันเนาะเดินทางอะไรต่างๆเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากให้แบบ
อืมอืม
react อันไหนก็
เพลงอะไร request ได้
request กันเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า ซึ่งเพลงเนี้ยเราว่าเดี๋ยวใน TikTok ดังแน่ในแบบแพลตฟอร์มต่างๆคนเอาไปลง
ใช่ ใช่
story อะไรเงี้ย
ชอบมาก 10เต็ม10เลยอันนี้คือชอบจริงๆ10เต็ม 10เลยค่ะ
เยอะ ดีดี กลมกล่อมมากชอบมาก
เยี่ยมมาก support เจนนี่ค่ะ
จัดไป น่ารักมาก เต็ม10เหมือนกันครับ อ่า